ทำฝั่งเซนไตไปแล้ว คราวนี้ก็มาทำฝั่งมาสไรเดอร์กันนะครับ กับธีมที่ยังไม่ถูกใช้ของมาสไรเดอร์ ซึ่งธีมที่ผมเลือกมาเนี่ย ก็น่าจะมีโอกาสเอามาใช้มั้งนะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย ธีมแรกสุดที่ผมมักจะนึกถึงประจำก็คือธีมโจรสลัดครับ แต่ถ้าจะทำเป็นโจรสลัดออกเรือแบบนั้นมันน่าจะยากไป และถ้าเป็นธีมแบบโจรสลัดอวกาศ มันก็จะไปซ้ำกับโกไคเจอร์อีก โอกาสที่ธีมนี้จะถูกใช้ก็น้อยพอสมควร แต่ผมก็ยังอยากจะเห็นไรเดอร์ธีมโจรสลัดอยู่ดีครับ ต่อมาก็จะเป็นธีมเพลงหรือดนตรีครับ หลายคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันซ้ำกับฮิบิกิหรือเปล่า ต้องขอบอกก่อนเลยว่าฮิบิกิอ่ะมันน่าจะออกแนวธีมอสูรมากกว่า แล้วก็มีอาวุธเป็นเครื่องดนตรี แต่ไอ้ธีมเพลงที่ผมพูดถึงเนี่ย อารมณ์จะประมาณว่าไอ้พวกไรเดอร์ในเรื่องอ่ะ มันจะเป็นทั้งนักดนตรีแล้วก็เป็นมาสไรเดอร์ด้วย แล้วไรเดอร์แต่ละคนก็จะมีดีไซน์ที่อ้างอิงมาจากแนวเพลงต่างๆครับ แบบคนนึงก็เป็นแนวแจ๊ส คนนึงก็เป็นแนวฮิปฮอป บางคนก็เป็นแนวร็อกอะไรเงี้ยครับ ส่วนไอเทมแปลงร่างก็ได้หลายอย่างเลยแหละครับ อย่างแผ่นซีดี แผ่นเสียง หรือแม้กระทั่งเทปคาสเซ็ตด้วย เดี๋ยวนะ ทุกวันนี้ยังมีคนใช้อยู่หรือเปล่าเนี่ย ธีมต่อมาก็จะเป็นไพ่ทาโร่ครับ คืออันเนี้ยผมอยากเห็นมานานแล้วละครับไรเดอร์ที่เป็นไพ่ทาโร่เนี่ย โดยการ์ดสำหรับแปลงร่างเป็นไรเดอร์ก็จะใช้การ์ด Major Arcana ส่วนการ์ดที่เป็นการใช้สกิลหรือพลังต่างๆ ก็จะเป็น Minor Arcana อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ไพ่ทาโร่ Major Arcana มันมีตั้ง 22 ใบครับ คือมันจะมีมาสไรเดอร์ 22 คนในซีรีส์เดียวเลยเหรอ ก็ขอบอกเลยว่าไม่น่ารอดครับ มีการย้อมชุดแบบรัวๆแน่นอน ผมเลยคิดว่ามันน่าจะอารมณ์แบบมาสไรเดอร์คนหนึ่งสามารถใช้ไพ่ทาโร่ใบอื่นๆในการเปลี่ยนฟอร์มได้ ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไพ่ทาโร่เพียงแค่ใบเดียวในการแปลงร่างนะครับ ธีมต่อมาก็คือ 12 นักษัตรครับ และถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่เลือก 12 จักรราศีง่ายๆครับ โฟเซ่มันเอาไปแล้วเรียบร้อย ก็คือพวก horoscope ที่เป็นระดับหัวหน้าของพวกโซดิอาร์คที่เป็นปีศาจในซีรีส์โฟเซ่นั่นแหละครับ ก็เลยไปหาอะไรที่ใกล้เคียงกับ 12 จักรราศีซึ่งก็ 12 นักษัตรนี่แหละครับ แต่ขออย่างเดียวพระเอกไม่เอามังกรหรือเสือนะ แบบนั้นมันจะเอาง่ายเกินไปหน่อย และถ้าถามผมว่าผมอยากให้พระเอกเป็นสัตว์อะไร ก็ผมนึกไว้ 3 ตัว ตัวแรกก็คือกระต่ายครับ ถามว่าทำไม ผมอยากเห็นพระเอกแนวแบบใช้ไหวพริบแล้วก็สติปัญญามากกว่ากำลังนะครับ แล้วกระต่ายก็ไม่ใช่สัตว์ที่สู้เก่งเท่าไหร่ด้วย แต่ก็มีความสามารถในการกระโดด ซึ่งก็จะไปเชื่อมกับไรเดอร์คิกนั่นแหละครับ ตัวที่ 2 ก็คือม้า อารมณ์ก็คล้ายกับพระเอกจากเรื่องเซนไซย่านะครับ ที่เป็นชุดเกราะม้ามีปีกอย่างเพกาซัสนะครับ และตัวที่ 3 ก็คือลิงครับ ถ้าพูดถึงลิงที่มันเก่งๆโหดๆ ก็น่าจะนึกถึงหงอคงไม่ก็หนุมานแหละครับ และผมก็ดันไปชอบ 2 ตัวนี้ด้วยไง ลิงเลยเป็นหนึ่งในตัวเลือกของผมนะครับ แล้วคนดูอยากเห็นพระเอกไรเดอร์เป็นสัตว์ชนิดไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยครับ ไม่ต้องเลือกตัวเดียวก็ได้นะ เอาหลายๆตัวก็ได้ แต่ขอเหตุผลด้วยก็ดี ต่อมาก็เป็นธีมนักผจญภัยหรือว่านักล่าสมบัติก็ได้ครับ ถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงอินเดียนาโจนก็ได้ แต่ถ้าเป็นฝั่งโทคุก็อารมณ์ประมาณโบเคนเจอร์นั่นแหละครับ ซึ่งโบเคนเจอร์เนี่ยผมเคยดูสนุกด้วย ใครที่ไม่เคยดูก็ไปดูนะครับ สนุกจริงๆ และถ้าถามว่าซีรีส์ไรเดอร์ที่เป็นธีมนักผจญภัยเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง ผมว่าก็น่าจะออกประมาณว่าเป็นไรเดอร์ที่ออกตามล่าสมบัติทั่วโลกอะไรเงี้ยครับ แต่ขออย่างเดียวถ้าจะเอาธีมนี้จริงๆอ่ะ ขอพระเอกเก่งๆนะครับ ไม่เอาแบบมือใหม่สมัครเล่นอย่างนั้นไม่เอานะ มันต้องแบบเก่งๆเท่านั้นน่ะ มันถึงจะสนุก เอาแบบอินเดียนาโจนน่ะ คือเปิดมาปุ๊บก็เก่งเลยอะไรมานั้นนะครับ ธีมต่อมาก็จะเป็นธีมเครื่องดื่มครับ ซึ่งอันเนี้ยผมคิดไว้2ทาง ทางแรกก็คือเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่ใช้พลังของเครื่องดื่มที่คนส่วนใหญ่รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำผลไม้ต่างๆ น้ำอัดลม หรือไม่ก็ Energy Drink อะครับ ทางที่2ก็เป็นแนวแบบการผสมเครื่องดื่มม็อกเทลอะครับ ที่จะผสมเครื่องดื่มหลากหลายชนิด เพื่อสร้างพลังแบบใหม่ๆ อารมณ์ก็นึกถึง Mask Rider Build หรือ Oz ก็ได้ครับ แต่ปัญหาก็คือเด็กมันจะดูได้หรือเปล่าเนี่ยสิครับ ต่อมาก็จะเป็นธีมยมทูตครับ ซึ่งผมว่าธีมเนี่ยมันน่าจะเท่ดีนะ อารมณ์แบบเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่ไล่ล่าพวกปีศาจหรือว่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับมนุษย์นะครับ และด้วยความที่เป็นยมทูต ผมว่าคนธรรมดาก็ไม่น่าจะมองเห็นยมทูตนะครับ ผมเลยคิดว่าไรเดอร์ธีมเนี่ยน่าจะไม่จำเป็นต้องปกปิดตัวตนด้วยแหละ แล้วคนที่มองเห็นก็อาจจะไม่ใช่ไรเดอร์ แต่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวดำเนินเรื่องหลักก็ได้ อารมณ์ก็คล้ายๆกับอาซุมุในฮิบิกินั่นแหละครับ แล้วผมก็นึกชื่อไรเดอร์เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อของเทพหรือเทพีแห่งความตายครับ อย่าง Grim Reaper Surtur Anubis Persephone Hel อะไรประมาณเนี้ย แล้วผมก็คิดไปถึงร่างสุดยอดแล้วด้วยนะ โดยร่างสุดยอดก็ใช้ธีมจตุรอาชาแห่งวันสิ้นโลกนั่นแหละครับ แล้วก็เปลี่ยนจากม้าเป็นมอเตอร์ไซค์ผมว่าน่าจะเท่น่าดู ธีมต่อมาก็คือธีมสายลับครับ ต้องขอบอกเลยว่าธีมสายลับเนี่ยเป็นหนึ่งในธีมที่ทางฝั่งซูเปอร์เซนไตใช้บ่อย ค่อนข้างจะบ่อยเลยแหละ อย่างเช่นโกเรนเจอร์หรือโกบัสเตอร์เงี้ยก็เป็นธีมสายลับครับ และถ้าถามผมว่าผมอยากได้ไรเดอร์สายลับประมาณไหน ผมก็ขอบอกเลยว่าเอาประมาณพวกเจมส์บอนด์007 หรือว่า Men in Black เลยอะ ส่วนเนื้อเรื่องก็เอาประมาณว่าพระเอกเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงขององค์กรองค์กรหนึ่ง แล้วระบบ Rider System ก็เป็นระบบที่มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงบางคนเท่านั้นถึงมีสิทธิ์ใช้ได้ ซึ่งพระเอกก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วเขาก็จะแปลงร่างเป็นไรเดอร์เพื่อออกไปทำภารกิจต่างๆนะครับ โทนเรื่องก็ออกแนวแบบซีเรียสจริงจังแต่ไม่ต้องเยอะมาก และอยากให้มีแบบติดตลกบ้างนิดหน่อยก็ดี ธีมต่อมาก็จะเป็นธีมความฝันครับ แต่ความฝันที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แบบฝันว่าอยากจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ฝันหมายถึงหลับฝันอะไรเงี้ยครับ อารมณ์ก็ประมาณว่ามาสไรเดอร์เข้าไปในความฝันของผู้คนเพื่อไปจัดการกับปีศาจที่คอยทำให้ฝันร้ายหรือว่าคอยกัดกินความฝันอยู่ครับ ให้นึกถึงมาสไรเดอร์วิสาที่ต้องเข้าไปในตัวของเกตเพื่อปราบปีศาจก็ได้ครับ แล้วก็ให้ช่วงเวลาที่สู้ในความฝันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งด้วย อย่างเช่นให้จัดการปีศาจให้ได้ภายในเวลา 3 นาที เพราะไม่อย่างนั้นมาสไรเดอร์จะถูกเด้งออกจากความฝันกลับสู่โลกความเป็นจริง แล้วก็ไม่สามารถแปลงร่างได้ไปสักระยะหนึ่งครับ หรืออีกแบบก็คือยิ่งความฝันถูกทำลายมากเท่าไหร่ คนที่ฝันอยู่ก็จะได้รับความเสียหายมากเท่านั้น ทั้งทางร่างกายและก็จิตใจ ซึ่งอาจถึงตายได้เลย อารมณ์ก็คล้ายๆกับเฟรดดี้ครูเกอร์ครับ ที่เวลาตายในฝันก็ตายในความเป็นจริงด้วย ดังนั้นมาสไรเดอร์จึงต้องรีบกำจัดปีศาจให้เร็วที่สุด ไม่งั้นชีวิตคนจะได้รับอันตราย คิดไปคิดมาทำไมมันคล้ายกับกริดแมนหรือว่าอุลตร้าแมนจังวะ ธีมต่อมาก็คือศิลปะการต่อสู้ ก็ขอดักไว้ก่อนสำหรับคนที่บอกว่า เฮ้ยมาสไรเดอร์ซูเปอร์วันมันก็ศิลปะการต่อสู้ไม่ใช่เหรอสำหรับผมนะ ผมว่ามันถูกแค่นิดเดียวของซูเปอร์วันผมว่ามันผสมหลายธีมเลยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเลี่ยนบุก นักบินอวกาศ แล้วก็รวมศิลปะการต่อสู้ด้วย หรือจริงๆก็คือมวยเส้าหลินนั่นแหละครับ ซึ่งเอาจริงๆธีมศิลปะการต่อสู้เนี่ยฝั่งเซนไตเขาทำไปแล้วนะครับ ซึ่งก็คือเกคิเรนเจอร์นั่นแหละ แต่ในธีมศิลปะการต่อสู้ที่ผมพูดอยู่เนี่ย มันคือการเอาไรเดอร์หลายๆคนที่มีทักษะศิลปะการต่อสู้ที่แตกต่างกันแบบคนนึงใช้เทควันโด คนนึงใช้คาราเต้ คนนึงใช้กังฟูอะไรเงี้ยครับ เอามาซัดกันน่ะ น่าจะมันดี ต่อมาก็จะเป็นธีมดอกไม้ครับ คือเอาจริงๆนะ ไรเดอร์ผลไม้อย่างไก่มูก็มีแล้ว ไรเดอร์ขนมอย่างกาบุก็กำลังจะฉายแล้ว ผมก็เลยคิดว่าธีมดอกไม้ก็น่าจะมีโอกาสถูกใช้อยู่สูงพอสมควรนะ พอพูดถึงไกมุ ใครจำมอเตอร์ไซค์ในซีรีส์ไกมุได้ไหมครับ อันนั้นก็ใช้ธีมดอกไม้ออกแบบเหมือนกันนะ แม้มันจะแอบดูธรรมดาไปหน่อยก็เหอะ ธีมต่อมาก็คืออาวุธครับ มันจะเหมือนกับว่าไรเดอร์แต่ละคนจะมีอาวุธที่แตกต่างกันออกไปแบบคนนึงใช้ดาบ คนนึงใช้ขวาน คนนึงใช้หอก อะไรประมาณนี้ครับ แล้วดีไซน์ของไรเดอร์แต่ละคนก็จะอิงตามอาวุธที่ไรเดอร์คนนั้นๆใช้เลยครับ แม้ธีมนี้มันแอบจะธรรมดาไปหน่อยอ่ะ แต่ผมเชื่อว่าไรเดอร์ที่ดีไซน์ด้วยธีมเนี้ยมันต้องออกมาเท่ทุกตัวแน่ๆครับ ธีมต่อมาคือตารางธาตุครับ ก็สืบเนื่องมาจาก Mask Rider Gotchard ที่มีธีมเป็นการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ผมคิดว่าเขานำเสนอในเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุได้แบบไม่เคลียร์เท่าไหร่อ่ะ เท่าที่ผมเข้าใจนะ การเล่นแร่แปรธาตุก็คือการแปรสภาพสิ่งหนึ่งให้กลายเป็นอีกสิ่งหนึ่ง นั่นคือที่ผมเข้าใจ แต่ในก็ชาดคืออะไรนะ เปลี่ยนสิ่งที่ไม่มีชีวิตให้มีชีวิตเหรอ เดี๋ยวนะ มันเป็นอะไรกับโจลูโน่ปะเนี่ย เอาจริงๆ ด้วยความที่ธีมการเล่นแร่แปรธาตุของก็ชาดผมว่ามันเข้าถึงยากไปหน่อย ผมก็เลยหาอะไรที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าน่าจะเข้าถึงง่ายกว่าอย่างตารางธาตุนะครับ คาบวิชาวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนน่าจะเคยผ่านตากันมาบ้างนะ ตารางธาตุเนี่ย เนื้อเรื่องก็จะประมาณว่ามาสไรเดอร์ต้องต่อสู้กับปีศาจที่ดูดซับพลังธาตุที่อยู่ในตารางธาตุอยู่อ่ะ พอฆ่าปีศาจได้ก็สกัดเอาธาตุจากปีศาจมาใช้ต่อ พูดไปพูดมาทำไมผมไปนึกถึงการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่เคยดูได้วะ เรื่องนี้ครับ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู มีใครเคยดูบ้างก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ธีมต่อมาก็คือบาป 7 ประการครับ เรียกได้ว่านี่เป็นธีมที่ถูกใช้บ่อยมาก มากถึงมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็น light novel อนิเมะ มังงะ คือใช้บ่อยโคตรๆอ่ะ แต่ทำไมไรเดอร์เซนไตถึงไม่เคยใช้เลย ผมสงสัยมาก และผมก็อยากเห็นมากด้วยว่าถ้าเป็นไรเดอร์ที่มีธีมเป็น 7 บาปเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่อยากจะเห็นเหมือนกันครับ และประเด็นคือพลังของไรเดอร์กับพลังของปีศาจในซีรีส์อ่ะมันเป็นพลังแบบเดียวกันด้วยนะ ผมว่าเอาไปทำเป็นหัวข้อคลิปถัดไปดีกว่า รอชมกันได้เลยครับ และสุดท้ายอันนี้ผมว่าไม่ใช่ธีมอ่ะ แค่อยากใส่มาเฉยๆครับ กับ Fusion Rider ซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงฉลอง 10 ปีเรวะไรเดอร์นะครับ ที่จะสามารถทำธีมแนวนี้ได้อ่ะ คือดีเคดก็แปลเป็นรุ่นพี่แล้ว GO ก็สวมชุดเกราะดีไซน์รุ่นพี่แล้ว ผมว่าก็ควรจะทำนะ Fusion Rider เนี่ย ถ้านึกไม่ออกอารมณ์มันจะคล้ายๆกับอุลตร้าแมนออฟจีดหรือเซตนะครับ ที่จะเป็นการเอาอุลตร้าแมนรุ่นพี่มาฟิวชั่นน่ะ โดยส่วนตัวนะ ผมอยากจะเห็นร่างฟิวชั่นของหมายเลข1คูกะ แล้วก็เซโรวันมาฟิวชั่นกันมากเลยอ่ะ คงจะออกมาเท่น่าดูอะครับ แต่ขออย่างเดียวอย่าเอาแบบก็อตชาร์ดกันแล้วกัน อันนั้นผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครอยากให้ไรเดอร์มันมีธีมไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ และถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ และผมก็อาจจะทำ part 2 part 3ต่อไปด้วย ถ้าเกิดว่าผมนึกออกว่ามันยังมีธีมอะไรอีกนะ ก็รอชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ